อาจจะเป็นไปได้แค่มีรายงานบอกว่าเชลซีอาจจะขายเปโดเนโตเปิดทางเอสเตลวิลเลียนให้แจ้งเกิดเต็มตัวนะครับเชลซีอาจตัดสินใจขายเปโดเนโตปีกคนสำคัญปีกความเร็วสูงของทีมครับเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอซื้อดาวเตะมูลค่า 54 ล้านปอนด์รายนี้ไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รายงานจากเดลติกเลยนะครับบอกว่าหนึ่งในทีมใหญ่ที่สุดของยุโรปพยายามเซ็นสัญญากับเปโดเนโตครับในช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาครับเชลซีได้ปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาอย่างรวดเร็วโดยเปโดเนโตเป็นนักเตะที่ได้รับความนิยมในสแตมฟอร์ดบริดจ์ทั้งในและก็นอกสนามครับและยังไม่ชัดเจนว่าสโมสรใดคือทีมที่ติดต่อเข้ามาอย่างไรก็ตามครับมีรายงานเสริมว่านี่อาจจะไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวการย้ายทีมของเปโดเนโตและอนาคตของเนโตเองครับกับทางเชลซีอาจจะไม่แน่นอนในปีหน้า แม้จะมีความสามารถในการเล่นได้หลากหลายในแนวรุกครับแต่เอนโซ มาเรสกามักส่งเนโตลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาเป็นหลักโดยมีน้องเอสเตวาวิลเลียนเป็น backup นะครับขณะที่อเลฮันโดร กานาโชแล้วก็เจมี่ กิทเทน2นักเตะที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์กำลังแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงทางฝั่งซ้ายนะครับริมเส้นฝั่งซ้าย ขณะที่นักเตะวัย25ปีรายนี้ยังคงเป็นตัวเลือกแรกแต่ทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้เอสเตวาวิลเลียนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยหลายคนมองว่าดาวรุ่งรายนี้จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตครับ ยิ่งไปกว่านั้นเชลซียังได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจโอวานนี่ เกวนด้าปีกขวาดาวรุ่งฝีมือดีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 44 ล้านปอนด์ ซึ่งจะย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ด้วยเหตุผลนี้เองครับส่งผลให้ตำแหน่งของเปโดเนโตในทีมเชลซีเนี่ยอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงเร็วๆนี้ซึ่งมันอาจจะทำให้สโมสรเชลซีตัดสินใจขายเปโดเนโตออกไปครับหากยังมีความสนใจในตัวปีกฝอยทองรายนี้อยู่นะฮะถ้าได้รับความสนใจก็อาจจะปล่อยเลย และเปิดทางให้กับน้องเอสเตวาวิลเลียนนะครับได้โชว์ผลงานเพราะว่าแฟนบอลเชลซีบางส่วนก็เรียกร้อง ให้เอาเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอดีกว่านะครับ มองเป็นปีกอนาคตระยะยาวและอาจจะเป็นปีกที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทางเอสเตวาวิลเลียนนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันครับทำให้ตำแหน่งของเปโดเนโตเริ่มสั่นคลอนนะ แต่เปโดเนโตเนี่ยจะมีความเร็วจี๋เลยในการเล่นของเขา แต่ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ โอ้โหอาการออกครับรูเบน อโมริมยอมรับแพทริกดอกูครับมีปัญหาเรื่องของความมั่นใจ รูเบน อโมริมครับกุนซือแมนยูยอมรับว่าแพทริกดอกูครับกำลังเผชิญปัญหาความมั่นใจในสนามและเขารู้สึกได้ถึงความกังวลทุกครั้งที่ ดอกูเนี่ยลงเล่นแล้วก็สัมผัสบอลนะครับดอกูซึ่งเป็นนักเตะคนแรกที่อโมริมดึงเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 25.3 ล้านปอนด์จากเลเช่เมื่อเดือนมกราคมลงเล่นเป็นตัวจริง 8 จาก 12 เกมของแมนยูในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับดิโก้ ดาโลเนี่ยได้ลงเล่นอีก 4 ครั้งโดยเปลี่ยนจากตำแหน่งที่เขาถนัดจากทางฝั่งขวาและอโมริมก็กล่าวว่านักเตะทั้งสองคนนั้นยังห่างไกลจากฟอร์มที่ดีที่สุดครับอโมริมครับเชื่อว่าแพทริกดอกูเนี่ยกำลังประสบปัญหาการรับมือกับความกดดันจากการเล่นให้กับแมนยูและสังเกตเห็นความกังวลในเกมของแพทริกดอกูนะครับซึ่งไม่เคยปรากฏให้เห็นในอิตาลีหรือตอนที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติเลย หลังจากที่ทำประตูได้ในเกมที่เดนมาร์กพ่ายแพ้ต่อสกอตแลนด์ครับ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาดอกูครับ กลับพลาดโอกาสทองในเกมที่แมนยูแพ้เอเวอร์ตัน 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันจันทร์ รูเบน โมริมครับพูดถึงดอกูบอกว่า คุณรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลทุกครั้งที่แพทริกดอกูสัมผัสบอลผมรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลนั้นตอนที่ผมเห็นแพทริกดอกูเล่นให้กับทีมชาติเขายิงประตูสวยๆได้ในเกมกับสกอตแลนด์และการตัดสินใจของเขาภายใต้ความกดดันนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการตัดสินใจของเขาในทีมของเราผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจเขาต้องใจเย็นกว่านี้ในการเล่นฟุตบอล ผมจำลูกยิงที่ยิงใส่เอเวอร์ตันได้การตัดสินใจที่เขาต้องทำเนี่ยมันง่ายกว่าหากเป็นแนวรับ ของสกอตแลนด์อยู่ตรงนั้นผมเห็นเสมอผมเคยเห็นมาแล้วตอนที่เขาเล่นในอิตาลีแต่ที่นี่ที่แมนยูเนี่ยมันแตกต่างออกไปและบางครั้งเนี่ยความกดดันก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาในช่วงแรกเขามีเวลาที่จะพัฒนานะครับอันนี้คือในส่วนของอโมริมที่พูดถึงดอกูว่าอาการออกนะมีปัญหาเรื่องของความมั่นใจ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเป๊ป กูโดล่าเฉลยช็อตเถียงฮาแลนด์หลังเกมเมื่อคืน เป๊ป กูเดล่าครับกุนซือหัวใสของซิตี้ออกมาเผยเองแล้วว่าเขาพูดอะไรกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หลังทั้งคู่เนี่ยมีเหมือนจังหวะถกเถียงกันเล็กน้อยหลังเกมที่แมนซิตี้เปิดเฉือนชนะลีดส์ยูไนเต็ด 3-2 เมื่อคืน ฮาแลนด์เนี่ยยิงยังเอาใหม่ฮาแลนด์เนี่ยยังต้องรอประตูที่100ในพรีเมียร์ลีกต่อไปและแม้แมนซิตี้จะเก็บ3แต้มได้ก็ตามในเกมที่พวกเขาต้องการชัยชนะหลังแพ้ต่อนิวคาสเซิลแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นมาแบบต่อเนื่องแมนซิตี้ออกนำก่อนจากฟิลโฟเดนแล้วก็จอสโก กวาดิโอแต่ลีดส์มาตีเสมอได้จาก โดมินิก คาเวเลวินแล้วก็ลูคัสเมชาก่อนที่ช่วงทดเจ็บนาทีแรกฟิลโฟเดนครับจะลากบอลหนีแนวรับก่อนซัดประตูชัย 3-2 ส่งผลให้แมนซิตี้เนี่ย ขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงตามหลังอาร์เซนอลแค่4แต้มก่อนที่อาร์เซนอลจะหวดกับเชลซีวันนี้ 5 ทุ่มครึ่งส่วนฮาแลนด์เกมนี้ค่อนข้างฝืดครับลงเล่นครบ 90 นาทีแต่ยิงไม่ได้ทั้งที่ซีซั่นนี้กดไปแล้ว 14 ลูกจาก 13 เกมและนี่คือเกมที่เขาหวังจะทำสถิติยิงครบ 100 ลูกเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่ต้องพลาดไปอีกครั้งแถมเป็นการเจอกับทีมเก่าของพ่อตัวเองด้วยอย่างลีดส์ยูไนเต็ด หลังจบเกมฮาแลนด์ค่อนข้างผิดหวังแล้วก็มีการคุยซีเรียสกับเป๊ป กูร์ดิโอล่าอยู่พักหนึ่งก่อนที่เป๊ปจะดึงมาสวมกอดถึง2รอบซึ่งท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันและจบกันด้วยบรรยากาศที่ดีเป๊ปเปิดใจหลังเกมว่าเขาบอกอะไรกับฮาแลนด์ในตอนนั้นโดยให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport เป๊ปบอกว่า เขาจะทำได้แหละยิงลูกที่100เกมก่อนหน้าเกมหน้าแน่นอนผมเชื่อว่าเขายิงได้ ผมคุยกับเขาเรื่องการพักเขาเป็นคนตัวใหญ่ ใช้พลังงานเยอะเล่นติดๆกันหลายเกมบางทีเนี่ยต้องพักร่างกายและสมองเนี่ยไม่เหมือนฟิลโฟเดนหรือเจมี่โดกูที่ฟื้นตัวไวกว่าเออร์ลิงเป็นผู้เล่นร่างใหญ่และเราต้องการเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเป๊ป กูเดล่าที่พูดกับจากด้านของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ ในส่วนของปอโร่ครับฉุนใส่เบิร์กวาลครับไม่ happy ที่ไปเดินขอบคุณแฟนบอลสเปอร์เมื่อคืน สเปอร์ครับรูปเกมห่วยมากๆนะเมื่อคืนแพ้คาบ้านที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม 1-2 ครับเปโดปอโร่ครับโมโหหนักจนมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมทีมอย่างลูคัสเบิร์กวาลครับก่อนจะเดินลุยเข้าห้องแต่งตัวทันทีหลังเกมที่สเปอร์แพ้ต่อฟูลแลมคาบ้านครับ 1-2 สเปอร์เนี่ยโดนแฟนบอลโห่ใส่หลังแพ้ถึง 4 นัดจาก 6 นัดหลังสุดนะครับแถมยังมีบางส่วนหันไปลงที่ผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอเพราะความผิดพลาดของเขาทำให้ฟูลแลมหนีเป็น 2-0 ตั้งแต่นาทีที่ 6 จังหวะหลังเกมปอโร่ดูเหมือนจะไม่พอใจที่เบิร์กวาลครับไปเดินปรบมือขอบคุณแฟนบอลโดยทางด้านของเบิร์กวาลเองนะครับขออภัยทางด้านของเปโดปอโร่นะครับตะโกนเรียกชื่อเบิร์กวาลแบบชัดเจนขณะที่เบิร์กวาลเนี่ยก็ยังเดินขอบคุณกองเชียร์รอบสนามส่วนปอโร่เองไม่ได้ปรบมือให้กับแฟนบอลเลยครับเดินเข้าห้องแต่งตัวทันทีพร้อมถอดเสื้อไปด้วยแบบหัวเสียสุดๆนะฮะ ความเดือดดาลของเขาครั้งนี้ครับเกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์หลังจากมีเหตุการณ์ที่มิกกี้ฟันเฟนแล้วก็เจสเปนครับเมินคำสั่งของแฟรงค์ที่ให้ไปปรบมือขอบคุณแฟนบอลหลังแพ้เชลซีก่อนทั้งคู่จะออกมาขอโทษในภายหลังนะครับ โทมัสแฟรงค์ยอมรับว่าเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์ของปอโร่หลังจบเกมแต่ก็บอกว่า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ยากลำบากนักเตะต้องใจเย็นให้มากที่สุดและทำทุกอย่างเพื่อผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้นะครับ อันนี้ก็เผยนะบอกว่าทางด้านของปอโร่เนี่ย ไม่ชอบเบิร์กวาวเมื่อคืนที่ไปเดินขอบคุณแฟนบอลสเปอร์นะรอบสนามแต่ปอโร่ไม่ขอบคุณถึงทางเขาห้องแต่งตัวเลยนะครับถอดเสื้อแบบหัวเสีย ก็ถือว่าเป็นคนละอารมณ์เลยนะครับแล้วรูปเกมของสเปอร์ช่วงนี้โอ้โหฝืดจะจัดเลยทำอะไรก็ไม่ดีนะครับ ไปโดนนำ 2-0 ตั้งแต่ 6 นาทีแรกก็โดนเจือนไปธรรมดาครับโดนโห่ซะอีก